They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
นาย ปรมะที่ดิน แบ่งแปลง เกาะยอที่ดินแปลงงาม แห่งทะเลสาบสงขลา
I got all this potential that's deep inside of me.
มนต์เสน่ห์ที่ทำให้คุณ หลงใหล
But they hate when you're successful 'cause
ไปกับธรรมชาติ เนื้อที่ 2 ไร่ รูปทรงสี่เหลี่ยม แปลงที่ดินเริ่มตั้งแต่ถนนบ้านสวนใหม่ ยาวขึ้นไปจนถึงยอดเกาะ ให้มุมมอง 180 องศา มองเห็นทะเลสาบสงขลา สุดหูสุดตา ด้านหน้ากว้าง 22 เมตร ด้านข้างเป็นแนวยาว 300 เมตร จนสุดยอดของเกาะ เหมาะที่จะทำรีสอร์ท บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ด้านหน้าติดถนน ทำเป็นอาคารพาณิชย์ หรือทาวน์เฮาส์ แปลงที่ดินนี้ทำกำไรให้กับนักลงทุนหรือผู้พัฒนาที่ดินได้ดียิ่ง ราคาต่อตารางวา 15,300 บาทเท่านั้น เดินทางรวดเร็วและสะดวกมาก ข้ามสะพานติณสูลานนท์ วิ่งได้ทั่วทั้งเกาะ นักลงทุนหรือผู้พัฒนาที่ดิน อยากสร้างโครงการในที่ดินแปลงนี้ติดต่อผม นายปรมะ 065 878 2254
Dangerous times don't fly too high. It's sure to keep the ground in.